พระผ่านฟ้ามาจุติสิริเลิศ ทัพประเสริฐทรงคุณบุญรักษา ขอพระองค์ทรงเกษมเปรมปรีดา ชาวประชาต่างแซ่ซ้องก้องกังวาน ขอพระชนมายุยิ่งเป็นมิ่งขวัญ ตราบนิรันดร์บารมีแผ่ไพศาล ผองชาวไทยซึ้งในพระปรีชาชาญ น้อมกล่าวขานขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากร โรงเรียนวัดราชนัดดา สำนักงานเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 28 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2495 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ได้รับพระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ทรงมีพระเชษฐภคินีคือ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และพระขนิษฐาสองพระองค์ คือ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามมกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 ขณะนั้นทรงเจริญพระชนมายุ 20 พรรษา นับเป็นกระบวนการสืบราชสันตติวงศ์ตามกฎมณเฑียรบาล การศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร ทรงเริ่มศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดา แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนคิงมีด แคว้นซัสเซกซ์ และศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมินฟิลด์ แคว้นซัมเมอร์เซท สหราชอาณาจักร หลังจากนั้นทรงศึกษาต่อวิชาทหารที่โรงเรียนคิงส์ นครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาอักษรศาสตร์ ด้านการทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย หลังจากนั้นสำเร็จการศึกษาได้เสด็จนิวัตนประเทศไทย ทรงศึกษาต่อสาขานิติศาสตร์รุ่นที่ 2 มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพุทธศักราช 2521 ทรงผนวชเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนา ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีสมเด็จพระสังฆราช วาสนมหาเถระ วัดราชบพิธ เป็นพระราชอุปัชฌาจารย์ ถวายพระสมณนามว่า วชิราลงกรโณ ประทับ ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อครบ 15 วันทรงลาผนวช ในปีพุทธศักราช 2562 เมื่อวันที่ 4-6 พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เสด็จเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี ซึ่งเป็นรัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี พระราชกรณียกิจสำคัญ ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ทรงตระหนักว่าสุขภาพพลานามัยอันดีของประชาชนเป็นปัจจัยสำคัญของการสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคคล จึงสนพระราชหฤทัยในการประกอบพระราชกรณียกิจ เช่น พระราชทานถุงยังชีพ รวมทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนให้มีอุปกรณ์การแพทย์และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัย ด้านการศึกษา ทรงจัดตั้งโครงการทุนการศึกษาพระราชทาน ด้วยทรงมีพระราชปณิธานในการสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนไทย และในปีพุทธศักราช 2553 มีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน โดยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการ ด้านเกษตรกรรม ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อส่งเสริมกิจกรรมด้านเกษตรกรรม เช่น เสด็จแทนพระองค์ในการพระราชพิธีพืชมงคล ด้านพระศาสนา ทรงเสด็จไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางศาสนาเป็นประจำสม่ำเสมอ เช่น ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตามฤดูกาล